อัลบั้มโปรด อี พี ที่สี่นะครับ วันนี้ผมหยิบอัลบั้มที่ผมตั้งชื่อคลิปไว้ว่าเป็นรักแรกของผม กับ The Beatles เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า จริงๆแล้วเบสิกพื้นฐานของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบฟังเพลงบลูส์เพลงร็อกแอนด์โรลเก่าๆนะครับ ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงศึกษาเพลงพวกนี้อยู่นะครับ แล้วพอเริ่มเล่นบลูไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะเริ่มได้ยินชื่อเสียงของ The Beatles เข้ามานะครับ ตอนแรกเนี่ย เอาจริง first look ของ The Beatles ที่ผมเห็นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมัน เขาดูเป็นวงบอยแบนด์แล้วก็ดูเป็นวงธรรมดาธรรมดา ซึ่ง ถ้าเทียบกับยุคปัจจุบันที่เราเริ่มฟังเพลงเนาะ เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แต่พอเราเริ่มศึกษาประวัติดนตรีเนี่ยมันเริ่มมีชื่อ The Beatles เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกเอ๊ะว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องไปฟัง ซึ่งนั่นแหละครับเป็นที่มาของอัลบั้มนี้ที่ผมได้ฟัง เพราะว่า ผมไปค้น The Beatles แล้วผมเจอหนังที่ชื่อว่า A Hard Day's Night นะครับ แล้วก็ เป็นตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นหนังวงดนตรีธรรมดา แต่พอเข้าไปดูเนี่ย ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็เล่า หนังที่ บ่งบอก character ของสมาชิกของ The Beatles แล้วก็ วิถีชีวิตของวงในช่วงนั้นจริงๆ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อในยุคนั้นเขาเป็นอย่างนี้ แล้ววงนี้ดังขนาดนั้น ถ้าเราเข้าไปดูในเรื่องนะครับ เราจะเห็นเลยว่า The Beatles เนี่ยเปิดฉากมาด้วยการวิ่งหนีแฟนคลับนะครับ ซึ่งมันดูเป็นอะไรที่แบบยุคสมัยนี้เขาอาจจะกรี๊ดบอยแบนด์เกาหลีกันใช่ไหมครับ แต่ยุคนั้นเนี่ย The Beatles วิ่งหนีแฟนคลับแบบแฟนคลับพวกนั้นเนี่ยก็บ้าคลั่งวิ่งไล่ตาม ในหนังเนี่ย Beatles ก็ต้องวิ่งไปหลบในรถปลอม แล้วก็หนีออกไปรถจริงอีกทีหนึ่งซึ่งมันแบบ บรรยายความโด่งดัง ความที่ ดังจนแบบดังจนบ้าคลั่งบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาดังขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ แต่พอเราเริ่มมาฟังเพลงของเขานะอัลบั้มนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอัลบั้มที่เหมาะนะสำหรับคนที่ไม่เคยฟัง The Beatles เนี่ยจะมาเริ่มฟังเนี่ยผมว่าอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มที่เหมาะที่จะฟัง เพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่ฟังง่ายมาก แล้วก็ ทุกเพลงในอัลบั้มเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเพราะทุกเพลงนะครับ ฟังได้ทุกเพลงเลย แล้วก็เป็นโทนเดียวกันทั้งอัลบั้มเลย ซึ่งเจ๋งมากๆ แล้วก็ ผมจะมาเล่าที่มาของอัลบั้มนี้ก่อนเนาะ อัลบั้มนี้เนี่ยออกจำหน่ายในปีในวันที่ สิบ กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ ที่ ยู เค แล้วก็ที่ ยู เอส ปล่อยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ปี หกสี่ เหมือนกันนะครับ โปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนี้คือจอร์จมาร์ติน ชื่ออัลบั้มชื่อว่า A Hard Day's Night นะครับ ความยาวของอัลบั้มนี้เนี่ยคือ สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งเพลงยุคนั้นก็ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีถึง สอง นาทีกว่า ความยาวของอัลบั้มนี้เนี่ย อยู่ประมาณนี้แล้วก็ ความพิเศษของอัลบั้มนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงนี้อัลบั้มนี้ไม่มีเพลง cover เลยเป็นอัลบั้มที่ จอห์นเลนนอนกับพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ยแต่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บริบทตอนตอนทำอัลบั้มเนี่ยก็คือเป็นอัลบั้มประกอบภาพยนตร์เรื่องแรกของเขานะครับซึ่งเป็นในชื่อเดียวกันชื่อ A Hard Day's Night นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์แนว comedy musical ที่เล่าเรื่องวันวุ่นๆของวง The Beatles นะครับ เป็นจุดที่จอห์นเลนนอนมีบทบาทหลักในการแต่งเพลงมากๆเขาแต่งเพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็มันทำให้อัลบั้มนี้มีโทนที่มีความเป็นเลนนอนเด่นชัดมากๆ sound ที่โดดเด่นก็คือกีตาร์ Rickenbacker สิบสอง สายของจอร์จนะครับซึ่งเท่มากผมอยากได้มากเลยเนี่ย เอ่อ เป็น sound พิเศษที่เป็นเสียงที่เปิด ในเพลงแรกก็คือเพลงชื่อ A Hard Day's Night ที่เป็นเสียงทึงนะครับ ซึ่งมันกลายเป็นตำนานมากๆไอเสียงเปิดนะเปิดนั้นแล้วก็ทำให้แฟน Beatles ทุกคนเนี่ยตามหากีตาร์ Rickenbacker สิบสอง สายนี้นะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพลงใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงหลัง ความสำคัญของอัลบั้มนี้คืออะไรอัลบั้มนี้มีความสำคัญในการยกระดับ The Beatles จากวงที่เป็นแค่ band ดังๆในช่วงแรกไปสู่ศิลปินนักแต่งเพลงตัวจริงนะครับเป็นการประกาศว่าจอห์นเลนนอนและพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ยสามารถสร้างผลงานต้นฉบับที่แข็งแรงได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง cover เลย แล้วก็มีความ sound junky กีตาร์ ของจอร์จแฮริสันซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจในยุคนั้นซึ่งเป็นยุคโฟล์กร็อกเช่นวง The Byrds นะครับ เป็นอัลบั้มที่ครองอันดับหนึ่งใน ยู เค และ ยู เอส พร้อมกันพร้อมกับภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆ จะไปหาดูนะ ก็ตามอินเทอร์เน็ตผมไม่แน่ใจตามช่องทางธรรมชาติน่าจะมีให้ดูหรือว่าถ้าหาไม่เจอนะซื้อ ดี วี ดี มาเลยผมก็ซื้อ ดี วี ดี มาแล้วผมว่ามันเป็นการเก็บสะสมของ The Beatles อย่างหนึ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่านะครับซื้อมาดูเลยผมมองว่าถ้าคุณเป็นแฟน Beatles ห้ามพลาด ซึ่งบริบทช่วงก่อนที่จะทำอัลบั้มเนี่ยก็คือในช่วง หนึ่งเก้าหกสาม นะครับที่เขาปล่อยเพลง Please Please ปล่อยอัลบั้ม Please Please Me แล้วก็อัลบั้ม With the Beatles แล้วแล้วพวกเขาก็ออกรายการ The Ed Sullivan Show แล้วแล้วก็ทำให้มี Beatlemania เนี่ยระเบิดในสหรัฐนะครับซึ่งเราก็พอจะเห็นภาพว่าเขาดังทั้งอังกฤษแล้วก็ดังที่อเมริกาแล้ว ซึ่งบริษัทภาพยนตร์อย่าง United Artists เนี่ยเล็งเห็นกระแสนี้ก็เลยรีบปิดดีลกับ Beatles เลยว่าให้เขาเนี่ยมาแสดงหนังเพื่อเอา soundtrack ไปขายจริงๆซึ่งจริงๆจุดประสงค์แรกอ่ะเขาไม่ได้จะทำหนัง แต่ว่าเขาอยากได้สิทธิ์ในเพลง soundtrack ของ The Beatles นะครับ ซึ่งนั่นแหละ บรรยากาศในการทำงานในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ตามชื่อเลย A Hard Day's Night นะครับ วงเนี่ยแทบไม่มีเวลาพักเลยเพราะว่าต้องทัวร์ พร้อมกับอัดเพลงด้วยถ่ายหนังอีกแล้วก็ออกรายการด้วยซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบ ช่วงที่ นักร้องดังเนาะเพื่อนๆวงดังๆวงดนตรีดังเนี่ยมันก็ต้องรีบกอบโกยกันซึ่งบันทึกเสียงหลักเนี่ยก็เกิดขึ้นใน Abbey Road Studio ระหว่างเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะครับในการทำอัลบั้มนี้เนี่ยเขาอัดกี่เดือนเองอะเอ่อหกเดือน ซึ่งทำออกมาได้ดีมาก เพลงส่วนใหญ่ถูกเขียนในโรงแรม รถทัวร์หรือว่าช่วงที่พักถ่ายทำจากหนังอ่ะ ซึ่งสะท้อนความเร่งรีบแล้วก็พลังสดใหม่ของวงได้อย่างดีนะครับ เพราะช่วงนั้นวง The Beatles เขาก็ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ ซึ่งพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ย ก็เริ่มโชว์ความเป็นนักแต่งเพลงที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงดังของเขาอย่าง And I Love Her หรือว่า Things We Said Today นะครับ ขณะที่จอห์นเลนนอนเนี่ยเป็นเพลงจังหวะเร็วพลังร็อกนะครับ แล้วก็เนื้อหาความรักปนหึงหวงนะครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์โลกกับวงนั้นตอนนั้นเนี่ย ขณะที่ Beatles ทำอัลบั้มอัลบั้มนี้ Beatles กลายเป็นวงดนตรีที่ดังที่สุดในโลกไปแล้ว แล้วพวกเขาพวกเขาก็ไม่ใช่แค่ไอดอลวัยรุ่นนะครับ แต่เขาถูกจับตาว่าเขาจะไปได้แค่ไหนนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย Beatles เองก็โดนสบประมาทไว้เยอะนะครับ ถึงขั้นณช่วงช่วงนั้นใช่ไหมที่เขาช่วงหลังๆที่เขาไปทำ Rubber Soul เพราะว่าเขาล้อเลียนมาจากคนที่เคยพูดถึงเขาว่าเพลงของเขาเนี่ยมันไม่มีจิตวิญญาณ ก็มีคนสบประมาทเขาไว้เยอะว่าเขาอาจจะเป็นแค่วงที่หน้าตาดีเป็นวงวัยรุ่นชั่วคราว เพราะว่าวงป๊อปดังชั่วคราวแล้วก็ดับมีเยอะ แต่ว่า A Hard Day's Night เนี่ยก็พิสูจน์ว่า Beatles ไม่ใช่แค่แฟชั่นชั่วคราวอีกต่อไปนะครับ ภาพยนตร์และอัลบั้มทำให้ทั้งโลกยอมรับว่าพวกเขาคือศิลปินที่เจ๋งจริง เพราะว่าเขาแต่งเพลงเอง เขาร้องเพลงเอง แล้วเขาก็เล่นเองนะครับ สรุปก็คือ Hard Day's Night เนี่ยเกิดจากแรงกดดันที่สูงที่สุดในยุค Beatlemania แล้วก็กลายเป็นผลงานที่พิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ใช่แค่วงบอยแบนด์วัยรุ่นเท่านั้น ซึ่งผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงช่วงที่เขาทัวร์เนี่ย Beatles จะให้สัมภาษณ์เยอะมาก ผมก็เลยค้นหาข้อมูลนะครับว่าณช่วงนั้นเนี่ยมีคนถามบทสัมภาษณ์กับพวกเขาว่ายังไงบ้าง อย่างช่วงนั้นเนี่ย จอห์นเลนนอนเนี่ยเขาเขียนเพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้นะครับเขาเขียนถึงเก้า เก้าเพลงจากสิบสามเพลงนะครับ เขาเคยพูดในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ว่าเราจะต้องเขียนเพลงสำหรับหนัง แล้วมันจะต้องเร็ว มันจะต้องเสร็จไว แล้วเพลงส่วนใหญ่ก็แต่งกันในโรงแรมและระหว่างออกทัวร์นะครับ เขายังบอกอีกว่า If I Fail และ I'll Be Back เนี่ยเป็นเพลงที่เขาพยายามเขียนในโทนเศร้าและจริงจังมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่เพลงรักใสๆแบบที่แฟนๆคาดหวังอีกต่อไปนะครับ ด้านพอลแมคคาร์ทนีย์ก็บอกนะครับว่า เอ่อเขาเริ่มแต่งเพลงบัลลาดมากขึ้นนะเนาะเขาก็บอกว่าเขาภูมิใจกับ And I Love Her มากๆ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเป็นเพลงที่มันจริงจังมากขึ้น ไม่ใช่แค่เขียนเพื่อมาเติมเต็มอัลบั้มนะครับ ในการสัมภาษณ์โปรโมทหนังเนี่ยเขายังเล่าว่าเขาชอบที่ได้แสดงหนัง เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้ทำอะไรนอกเหนือจากการที่ร้องเพลงบนเวทีอ่ะซึ่งก็มองให้เห็นแง่มุมหนึ่งว่าพอลแมคคาร์ทนีย์ก็ชอบแสดงหนังเหมือนกัน จอห์นแฮริสันนะครับจอห์นแฮริสันก็ได้ร้องนำหนึ่งเพลงนะครับ นั่นก็คือ I'm happy I'm happy just to dance with you นะครับ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนแต่งก็ตาม แต่จอห์นแฮริสันบอกว่าเขาไม่ได้ชอบเพลงนี้มากนัก แต่ว่าเขาก็โอเคที่ได้ลองร้องนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจอห์นกับพอลเนี่ยจะเป็นคนร้องหลัก สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เขาเป็นคนที่ถือ Rickenbacker สิบสอง สายที่สร้างเสียง Jangly ในเพลง A Hard Day's Night นะครับ จอร์จบอกว่ากีตาร์ Rickenbacker สิบสอง สายเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่าง มันทำให้เราได้ sound ใหม่ แล้วมันก็ทำให้ผมมีวิธีเล่นใหม่ๆด้วย ด้านริงโก้ ซึ่งหลายคนมองว่าเขาเป็นคนที่ขโมยซีนมากๆในหนังเรื่องนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญ แล้วก็มีความตลกธรรมชาติด้วย เขาบอกว่า เออเขาเป็นเขาเป็นต้นกำเนิดของชื่อหนังด้วยนะ เพราะหลังจากวันถ่ายทำเหนื่อยๆเนี่ยเขาพูดว่า It's been a hard day night นะครับ แล้วทุกคนก็หัวเราะจนทีมงานเนี่ยเอาไปใช้จริงนะครับ ริงโก้บอกว่า ผมแค่เหนื่อยๆแล้วก็เลยพูดผิด แต่ว่ามันดันติดหูก็เลยกลายเป็นชื่อนั้นแหละนะครับ ซึ่งพอเคยบอกนะว่า ริงโก้เนี่ยชอบเป็นคนแบบเนี้ยชอบพูดอะไรที่เป็นคำที่ แปลกๆ แต่มันดันติดหูเป็นคำที่คนเขาไม่พูดกัน แต่ริงโก้พูดออกมา แล้วมันก็ ติดหูเฉยเลยนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในอัลบั้มไอในหนัง A Hard Day Night เนี่ย ผมถ้าถ้าใครเคยดูก็ดูนะ แต่ถ้าใครแบบที่อยากไปดูเนี่ย ผมจะสรุปให้ว่าเนื้อเรื่องมันมีประมาณไหนนะ เนื้อเรื่องก็คือเปิดเรื่องเนี่ย จะเป็น The Beatles กำลังหนีฝูงแฟนคลับ จนต้องวิ่งลงรถไฟเพื่อหนีไปทำงาน ซึ่งบนรถไฟ The Beatles ก็ไปอยู่บนรถไฟนะครับ แล้วก็เจอผู้โดยสารหัวโบราณบ่นใส่ แต่ว่าเขาก็เล่นมุกกวนๆอะไรต่างๆนานา แล้วก็มีช่วงที่เขาไปพักที่โรงแรม แล้วก็ซ้อมนะครับ แต่ก็หนีไม่พ้นแฟนคลับที่จะตามมา ขณะเดียวกันก็ต้องซ้อมเพื่อเตรียมขึ้นโชว์เวทีด้วย ซึ่งในตัวละครตัวเนี้ยไอ้ในหนังเรื่องนี้มีตัวละครปลอมที่เป็นคุณปู่ของพอล นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครนะ ไม่ใช่ปู่แท้ๆของพอล เป็นปู่สมมุติในเรื่อง ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยก่อปัญหาแล้วก็สร้างเรื่อง คอยยุแย่ให้สมาชิกในวงเนี่ยเข้าใจผิดกัน แล้วก็สร้างเรื่องวุ่นๆต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นคนที่ยุริงโก้ด้วยให้ริงโก้เนี่ยหนีออกไปก่อนที่จะเกิดการแสดงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยริงโก้หนีเที่ยว ซึ่งตอนนึงริงโก้รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย ถูกมองข้าม ก็เลยหนีออกไปเดินเล่นคนเดียว แล้วก็มีฉากเงียบๆขำๆมากมาย ซึ่งฉากนี้แหละที่ทุกคนยกย่องว่าริงโก้เนี่ยเป็นคนที่ขโมยซีนได้ได้ดีมากในเรื่องนี้ แล้วก็หลังจากริงโก้หนีทุกคนก็ต้องตามหาตัวริงโก้ และสุดท้ายก็มาจบเรื่องโดยการที่เขาแสดงเสร็จแล้วก็ขึ้นไปยังเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งตัวหนังเนี่ยมันเป็นหนังในช่วงช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นหนังขาวดำนะครับ แล้วก็เป็นหนังแบบ British Humor เป็นหนังตลกประชดประชันแบบอังกฤษนะครับ แทรกแซงเพลงฮิตตลอดเรื่อง ไม่ใช่แทรกแซงแทรกเพลงนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนได้ฟังเพลงเกือบทั้งอัลบั้มแล้วล่ะ เพราะว่ามีเพลงดังๆไว้หมดเลยนะครับนำเสนอภาพชีวิตของวงดนตรีในยุค Beatlemania ได้อย่างดีมากๆ ทั้งความวุ่นวายที่แฟนคลับสร้างให้เขา และความเหนื่อยเหนื่อยหน่ายที่คนไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งคราวนี้เราก็จะมาดูความหมายของแต่ละเพลงกัน ซึ่ง เพลงในยุคนี้ก็ไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าเขาใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้าง ซึ่งเครื่องดนตรีก็ใช้เดิมๆเหมือนกัน นะครับ ก็จะมี หลักๆเนี่ยก็คือกีตาร์สิบสองสาย Rickenbacker ของจอร์จแฮริสันนะครับ แล้วก็กีตาร์ของจอห์นนะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ในตำนานเหมือนกันที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วก็เบส Hofner ของพอลซึ่งเป็นเบสเบสไวโอลินอะเบส unique มาก แล้วก็ริงโก้ใช้กลองของเขานะครับ เพลงแรกชื่อว่า A Hard Day's Night นะครับ ความหมายก็คือจอห์นเนี่ยเขาเขียนจากมุมมองของคนที่ทำงานหนักเพื่อคนรัก เหมือนในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะร้องว่าแบบทำงานเหนื่อยทั้งวันทั้งคืน แล้วพอกลับบ้านมาเจอเธอเนี่ยก็พบว่าทุกอย่างมันคุ้มนะครับ ซึ่งชื่อเพลงก็เพี้ยนมาจากคำพูดของริงโก้นั่นแหละว่า It's been a hard day's night เพลงที่สอง I should have known better นะ เพลงนี้ก็เพราะมาก ความหมายของเพลงก็คือจอห์นเขียนถึงการตกหลุมรักแบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่น่าเลย แต่ก็แอบดีใจที่เธอทำให้ฉันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะครับ เพลงนี้มันเด่นตรงฮาร์โมนิก้านั่นแหละนะครับ เพลงที่สาม If I Fell นะครับ เพลงรักแบบหวาดระแวง ถ้าฉันตกหลุมรักจริงๆ เธอจะรับได้ไหม แล้วเธอจะไม่ทำร้ายฉันใช่ไหมนะครับ ซึ่งเพลงนี้เพราะมากในลายประสานการร้องนะครับ เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเพราะเลยทันทีนะครับ ที่มาก็คือจอห์นเลนนอนบอกว่ามันเป็นหนึ่งในเพลงแรกๆที่เขาพยายามเขียนให้มันจริงจัง แล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ข้อเอ่อเพลงที่สี่นะครับ I'm happy just to dance with you นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่จอร์จร้องนะครับ เนื้อหามันเรียบง่ายก็คือแบบฉันจะมีความสุขมากถ้าฉันได้เต้นกับเธออะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นเพลงที่จอห์นกับพอลเนี่ยแต่งให้จอร์จร้องเพราะว่าณช่วงนั้นจอร์จเขายังไม่ค่อยมีสปอตไลท์ในวงนะครับ เออก็เลยให้จอร์จได้ร้องบ้าง เพลงต่อไปชื่อ And I Love Her นะครับ เพลงบัลลาดสุดฮิตของพอลนะครับ บัลลาดรักโรแมนติก แล้วก็ประกาศความรักที่มั่นคงแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไอสิ่งที่โดดเด่นนะสำหรับผมนะมันคือช่วงที่เอ่อจอร์จแฮริสันเล่นตึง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 เนี่ย ซึ่งผมได้ยินมาด้วยนะว่าพอบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาเอาเพลงไปโชว์ให้กับวงใช่ไหมร้องเพลงนี้แล้วก็แล้วก็เล่นให้กับวงดู ซึ่งไอ้ lick ตรงเนี้ยจอร์จเขาคิดขึ้นมาเอง เหมือนพอเล่นไปปุ๊บแล้วจอร์จเขาก็เล่นตรงนี้ขึ้นมาเองแบบมันเกิดโดยธรรมชาติอ่ะซึ่งมันก็เป็น lick ที่โด่งดังมากๆ ซึ่งที่มาเนี่ยพอเขาแต่งในห้องของเจนแอชเชอร์ซึ่งเป็นแฟนสาวของพอในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเพลงรักคลาสสิกนะครับ เพลงต่อไปครับ Tell Me Why นะครับ Tell Me Why เนี่ยเป็นเพลงที่บอกว่าถามคนรักนะว่าทำไมถึงทำฉันเจ็บทำไมถึงทำตัวแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าไปเปิดในแผ่นเสียงเนี่ยถ้าบันทึกเสียงมาไม่ดีเนี่ยเสียงร้องเนี่ยมันแทบจะแตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการร้องฮาร์โมนีสามชั้นนะครับ ก็คือจอห์นพอลจอร์จเนี่ยร้องพร้อมกันเลยนะครับ มันเป็นลายประสานที่ผมว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเพลง upbeat ที่เอาไว้ใช้แสดงสดในหนัง แล้วก็ผมว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆในการเล่นนะครับ อีกเพลงหนึ่งก็คือ Can't Buy Me Love นะครับ เพลงยอดฮิตของพอลเหมือนกัน เพลงนี้ก็แค่สื่อว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ซื้อขายได้ แต่เงินเนี่ยซื้อทุกอย่างได้ แต่ไม่ใช่ความรักอะไรอย่างนี้ เพลงต่อไปครับ Anytime at All นะครับ เป็นเพลงที่จอห์นเสนอเสนอว่าเธอสามารถพึ่งพาฉันได้ทุกเวลาเลย Anytime at all นะครับ เรียกฉันไปได้เสมออะไรแบบเนี้ย ซึ่งที่มาก็คือจอห์นเขาบอกว่าเเขาบอกว่าจอห์นเลนนอนเนี่ยแต่งเร็วมากในสตูดิโอเพื่อเติมให้มันเต็มแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยเป็นเพลงทั่วไปไม่ได้แบบไม่ได้มีความหมายอะไรลึกซึ้งมาก เป็นเพลงที่พยายามที่จะทำให้อัลบั้มมันเสร็จนะครับ เพลงต่อไป I'll Cry Instead นะครับ ผมชอบกีตาร์เพลงนี้เหมือนกันนะ แล้วก็มี riff ที่มันดูคันทรีมากๆ ซึ่งจอห์นเขียนจากความรู้สึกหึงหวง และไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็อยากแสดงความเจ็บปวดแต่ทำได้แค่ร้องไห้ ที่มาก็คือจอห์นบอกว่ามันเป็นเพลงสะท้อนด้านมืดในใจของเขาเองแหละ แล้วก็เขาเป็นคนที่หึงหวง เพลงต่อมาครับก็คือเพลงที่ชื่อว่า Things We Said Today นะครับ พอเขียนถึงความรักที่ยังคงอยู่ แม้ว่าจะต้องห่างกันคำที่เราพูดวันนี้จะยังคงมีความหมายในวันหน้านะเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมว่าเนื้อเพลงของจอห์นกับพอเนี่ยแม่งโคตร contrast เลย นะครับพอเนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่สวยงาม แต่จอห์นเนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่มันเจ็บปวดนะครับ ซึ่งที่มาก็คือพอเขียนเพลงนี้ที่ บ้านแอชเชอร์นะครับ บ้านแฟนสาวของเขานั่นแหละ เพลงต่อไปนะครับ When I Get Home นะครับ เพลงเพลงของจอห์นเลนนอนอีกแล้ว เขาเขียนถึงความกระตือรือร้นที่จะได้กลับบ้านไปเจอคนรักนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ได้ ได้ influence จากแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อัดแบบเร่งด่วนเพื่อปิดงานอัลบั้มให้ได้นั่นแหละ อีกเพลงหนึ่งนะครับ You Can't Do That นะครับ เป็นเพลงที่มีความความหึงหวงแบบแรงๆ แบบเธอทำแบบนั้นกับฉันไม่ได้ ซึ่งก็เดาได้เลยว่าเป็นจอห์นเลนนอนเขียนนะครับ เพลงนี้เนี่ยก็มีความเป็นโมทาวมากๆนะ แล้วก็จอห์นเลนนอนก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเพลง Little Richard แล้วก็โมทาวในยุคนั้น ซึ่งเป็นเพลงที่เขาภูมิใจมากๆนะครับเพลงนี้ อีกเพลงหนึ่งนะครับ I'll Be Back นะครับ ความหมายก็คือถึงจะเจ็บจากความรัก แต่ฉันก็ยังจะกลับไปหาอีกนะครับ ซึ่งเป็นโทนแบบ สเปนนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันกีตาร์มีความสเปนนะครับ แล้วก็จอห์นเลนนอนบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพลง Run Away ของ Del Shannon นะครับ สรุปภาพรวมก็คือ ส่วนใหญ่เพลงที่จอห์นเขียนในอัลบั้มนี้เนี่ย เป็นเพลงที่เน้นพลังร็อกนะครับ เพลงอารมณ์หึงหวงไม่มั่นคงนะครับ ส่วนด้านของพอเนี่ยจะเป็นเพลงโรแมนติกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น And I Love Her Thing Thing We Said Today นะครับ หรือว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงเพลงแรกแรกนะครับ ที่จอร์จได้โชว์การร้องนะครับ แล้วก็มี sound Rickenbacker นะครับ ที่จอร์จเขาได้ใช้ ซึ่งมันก็เติม groove ด้วยกลองที่เจ๋งอยู่แล้วของ Ringo นะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับชื่ออัลบั้มด้วย ซึ่งทุกคนในวงก็มีส่วนในการผลักดัน วง แล้วก็ทำให้อัลบั้มนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง บอกอีกครั้งหนึ่งว่าความรู้สึกส่วนตัว นั่นแหละ มาจากส่วนตัวผมนะครับ อัลบั้มนี้ผมชอบมากๆ แล้วก็ เป็นรักแรกนะครับ เป็น first love เรียกงั้นก็ได้นะครับทำให้เราได้รู้จักกับ Beatles นะครับ แล้วเพื่อนๆรู้จัก Beatles จากอัลบั้มไหน ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ในยุคนี้ด้วยยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จัก Beatles จากอัลบั้มไหน รู้จักจากเพลงไหน แล้ว สิ่งสำคัญคือเริ่ม รู้ตัวว่าหลงรักวงนี้ แล้วก็ยกให้วงนี้เนี่ยเป็น the best ในใจ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยวงนี้ก็คือที่หนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆดูในช่องเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าทำเกี่ยวกับ Beatles มากี่คลิปแล้วก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งนั่นแหละ ยอดวิวมันไม่ได้เยอะเลย แล้วก็ ผมก็จะทำต่อไปเพราะว่ามันสนอง need จริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆที่รู้จักกับ Beatles เนี่ยคอมเมนต์มาเยอะๆเลย ผมอยากอ่าน ผมอยากรู้เกี่ยวกับ Beatles ต่างๆ มากมายที่เพื่อนๆรู้สึกเกี่ยวกับวงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงวงนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งในใจไปเสมอนะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่อัลบั้มหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ